อ่ะเคาะลูก เคาะมานี่ด้วย เคาะมานี่ด้วยเร็ว อ่ะเดินไปนู่นอ่ะเคาะตามปะปี้นะ อ่ะไปไปนู่นเร็ว เคาะสิลูก เคาะสิ เสร็จแล้วเหรอ เคาะแค่นั้นเหรอเอาเก็บถ้าไม่ไม่เคาะแล้วก็เก็บนะคะ เอาวางไว้เก่งมากค่ะพอยังเอาอีกไหมเคาะอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ
ตีไปแล้วก็ตีกลับ
อ่ะ เอาพี่เขาด้วยลูกอ่ะดูพี่เขาตีสิอ่ะเดี๋ยวเดินตามพี่เขาตีสิพี่เขาตียังไง อ่ะลูกถืออ่ะลูกถือตีตามพี่เขาดูสิพี่เขาตียังไงอ่ะไปเดี๋ยวไปพี่ตีด้วย อันนี้ก็ได้มันเบาดีอ่ะลูกเอานี้ ลูกเอานี้ค่ะ อ่ะเดินตามเห็นไหมพี่เขาตีไปไป ไม่เอาเหรอ เอาเก็บเองเก็บเองอ่ะเก็บเอง อ่ะเก็บก็เก็บ ไม่เอาแล้วเหรอ ไปถ้างั้นไม่เอาก็ไม่เอา เอาปล่อยให้พี่เขาให้พี่เขาบ้างให้พี่เขาบ้างเออ นู่นน่ะพี่เขาตีไปถึงนู่นแล้วนู่นน่ะ ตีไหมลูก ตีไหม แม่อยู่นี่ไง นู่นน่ะแม่น่ะเรียกแม่เลย
ตีตีตรงตุ่มมันลูกตีตรงตุ่ม
อาทุจะกราบลูกกราบอากราบ อ่า กราบ อืม แล้วก็กราบ เก่งมากค่ะ
ไหว้ไหนก็ได้
ระวังดอกไม้วางค่ะลูกอ่ะ ทำไงต่ออีกคะ นั่งลงพูดจ้าค่ะ
จ้า เหงื่อเปียก
ไม่เป็นไรเขานั่งก่อน
เอาไหมเอาไหม จ้า
พูดจ้าไหว้กราบ หนึ่งครั้งอ่ะกราบอีกค่ะลูกอีกหนึ่งครั้ง อ่ะกราบอีกทีหนึ่งค่ะโอเคค่ะเก่งมากค่ะ อ่ะขอพรเลยค่ะลูกลูกจะขออะไรคะลูกขอเลย
ไป
<laughs> มันเป็นยังไงคะลูก ฉุนเหรอ ขอพรหรือยังคะ
เขาเปลี่ยนเลยพอแล้ว
อ่าค่ะเก่งมากค่ะพอแล้วลูกกลับกลับสามครั้งแล้วค่ะขอพรค่ะ เห็นแมวน้ำไหมลูก
ไอ้นั่นมันโดนเขากัดไปจนตัด ขาตัดอะไรออกไปจนมันว่ายน้ำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะไอ้เนี่ยกัดมัน
ตัวไหนคะ
ไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ
เหรอคะ
พอแผลมันเริ่มอันนี้มัน ไม่หายเขาก็ต้องตัดออกทีละหน่อย
ตัวนี้อะไรเนี่ย
หมูอ้วน
อ่าหมูอ้วนถูกละ
อ้วน
เฮ้ยกินเองเอาปลาเข้ามาลูก
ไปให้บอลไหนจ๊ะ บอลข้างๆอะเหรอ กินใหญ่เลย
เห็นไหมลูกเห็นแมวน้ำไหม ที่มันร้องโอ้ที่ร้องโห่น่ะลูกเห็นไหม
มันยังอยู่
มันไม่มีเสียงลูก
มันไม่เหมือนตัวนี้ มันโดนตัด
เหมือนนาคอะ <laughs> เหมือนนาคนะ
อานาคเรียกสิลูกเรียกเร็ว เรียกเร็ว
งู
เรียกสิลูก ตัวอะไร
หมูอ้วนกินปลาทู
ตัวอะไรคะ
เห็นไหม
ตัวนาคหรือเปล่า น่าไม่น่าใช่แมวน้ำ
ตัวใหญ่
กลัวเลย
เต่าใหญ่ไหมคะ
ดูดิ